คุณหมอคะเดี๋ยวนี้โบที่เขาขายกันนะคะที่เป็นเข็มหลายๆอันมาประทับหน้านะคะปั๊ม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 แล้วก็เอาโบไปทาอย่างเงี้ยค่ะมันมีข้อดีข้อเสียยังไงคะมันอันตรายไหมคะคุณหมอขา ดูหน้าหมอนะ ทำบ่อยๆมันก็จะดื้อยาสิคะถ้ามันเป็นโบจริงนะ อันดับแรกคือยังไงเวลาฉีดโบหมอเคยพูดแล้วใช่ไหมไม่ฉีดบ่อยเกินไปใช่ไหม อย่างน้อยๆอ่ะ อย่าบ่อยเกิน3 เดือนครั้งนะครับแล้วโบที่ใช้มันต้องเป็นยังไงบริสุทธิ์สูงแต่ที่เขาขายกันน่ะเป็นโบชนิดไหนก็ไม่รู้เป็นโบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วเวลาทำอ่ะ ทำบ่อยแค่ไหนบางคนทำทุกวันใช่ไหมครับนะบางคนทำสัปดาห์ละครั้งมันก็บ่อยกว่า3 เดือนครั้งอยู่ดีนะครับถามว่ามีโอกาสดื้อไหมมันก็มีโอกาสดื้อ ใช่ไหม เหมือนเราไปฉีดโบทุกวันน่ะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วบางคนก็ถามว่าหมอขามันแค่ประทับที่แบบ ตื้นๆเองนะคะชั้นผิวหนังเองนะคะมันจะดื้อเหมือนฉีดเหรอคะคุณหมอขา ดื้อเหมือนค่ะยิ่งกว่าอีกนะชั้นผิวหนังมันมีอะไรนะครับถ้าเป็นหมอที่มีความรู้เขาก็จะรู้ว่าชั้นผิวหนังมันมีแลงเกอร์ฮานเซลล์นะครับไม่ต้องจำแต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศอีตัวนี้แหละที่มันจะส่งสัญญาณไปนะครับทำให้มันเกิดการดื้อยาได้ง่ายยิ่งกว่าการฉีดลึกอีกนะครับดื้อง่ายยิ่งกว่าการฉีดเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้ออีกนะครับอีผิวหนังนี่แหละตัวดีนะฮะ โอกาสดื้อง่ายนะถ้าเธอไปปั๊มปั๊มทำทาทาบ่อยๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเธอไปฉีดโบทุกวันหรือไม่ก็ฉีดสัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ย2 เดือนทีเดือนหนึ่งเดือนทีเนี่ยโอกาสดื้อก็ยังสูงเลยที่เธอทุกวันนะแล้วไปกระตุ้นไอ้ ผิวหนังอีชั้นผิวหนังอีกซึ่งโอกาสดื้อก็จะมากกว่าการฉีดชั้นลึกอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยนะ อันดับแรกถ้ามันเป็นโบจริงนะอีโบที่มาทาที่บอกว่าทาแล้วหน้าดีขึ้นถ้ามันเป็นโบจริงนะมันก็โอกาสดื้อ มากขึ้นจากการที่เราทำบ่อยทำทุกวันข้อ2ดื้อจากอะไรดื้อจากการสะกิดที่ผิวหนังนะครับเพราะว่าผิวหนังเนี่ยดื้อง่ายยิ่งกว่าการฉีดชั้นลึกอีกอย่าเข้าใจผิดว่าสะกิดแค่ผิวหนังแล้วจะไม่เกิดการดื้อนะครับดื้อง่ายกว่าอีกเนาะ ก็ถ้าถามหมอว่า เป็นหน้าหมอเองหมอจะทำไหมหมอก็ไม่ทำแต่ถ้าใครจะทำก็ทำแต่ต้องรู้ความเสี่ยงว่าถ้ามันเป็นโบจริงๆอ่ะนะมันก็มีโอกาสดื้อได้แต่ถ้าถามว่าถ้ามันเป็นโบจริงๆแล้วเราสามารถขายวางขายทั่วไปได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าโบมันคือยาต้องให้แพทย์สั่งให้เท่านั้นไม่สามารถส่งขายส่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับถ้ามันเป็นโบจริงนะเว้นแต่ว่ามันไม่ใช่โบท็อกที่ใช้ในการฉีดทั่วๆไปนะครับนะต้องรู้ว่าเป็นโบอะไรแต่ถ้าบอกว่าเป็นโบทูลินัมท็อกซินนี้คือไม่ได้เลยจ้ะเป็นยานะครับ